มาถึงแล้วทุกคน เห็นบ่ มาถึงแล้วจุดแรก เห็นบ่ มาถึงแล้วแต่ว่าฝนตกแฉะหน่อยหนึ่ง แฉะหน่อยหนึ่งทุกคนแฉะแฉะ คนก็หลายเลย โอ้คนหลายเด้อโอ้ เมื่อฝนจะมาอีกไหม วันนี้จะได้อะไรเราเดินนี่ก่อน โอ้น้ำฝนตก ฝนตกฝนตก โอเครถก็จอดเยอะว่ะ โอเคขอบใจทุกคนเดี๋ยวไปอีก ไปข้างในโน่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง จุดที่มีพื้นปูนอ่ะจุดใหญ่ๆขอบใจเด้อ